สวัสดีครับ ก็อยู่ที่ตลาดสดพระอินทร์กันที่เดิมนะครับ วันนี้ผมผมจะทำโจ๊กทะเลรวม นี่กุ้งผมได้แล้ว นะครับปลากระพงก็เสร็จปลากระพงเสร็จแล้วใช่ไหมครับ โอเคอ่ะรวมในผมได้เลย
นี่ไม่ถึงโลเลย
เอาแค่นี้พอผมนับจำนวนไว้
เจ็ดขีดนะคะ
ครับผม โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ร้านครับ ครับแล้วเราก็ต้องมาลวกกุ้งนะฮะทำกุ้งก็ต้องทำให้แบบเบาๆมือนะฮะกุ้งจะได้หัวไม่แตกเวลาลวกแล้วก็ลวกในอุณหภูมิต่ำนะครับพอสุกได้ที่เนี่ยแล้วเราก็ต้องรีบเอาไปน็อกน้ำเย็นนะ ใช้ได้ละ รีบไปลงน้ำเย็นนะฮะให้ลดอุณหภูมิในทันทีนะฮะไม่งั้นกุ้งจะแฉะ นะครับอืม เราก็จะได้กุ้งที่เนียนสวยแบบนี้ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะไม่มีมันเยิ้มมาที่หัวอ่าโอเคครับนี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการลวกกุ้ง ครับต่อไปก็มาเป็นหมึกนะฮะ ของอาหารแต่ละอย่างเราก็ต้องใช้อุณหภูมิที่ต่างกันในการปรุงนะครับเราจะ นี่ใช้ไฟแรงหน่อยนะครับ อืมแล้วก็ลวก สักพักเดียวนะฮะรอให้เขา สุก สะดุ้งสะดุ้ง อ่าอาหารแต่ละอย่างเทคนิคก็จะต่างกันนะครับ พยายาม อ้าวโอเครีบมาน็อกน้ำเย็นเหมือนเดิมครับลดอุณหภูมิ อ่าฮะนี่เราก็จะได้หมึก สวยๆเด้งๆกันแบบนี้เลย โอเคครับผม ครับก็มาในส่วนของปลากันบ้างนะฮะอันนี้เป็นเนื้อปลากระพงแล่ อ่าเราก็จะมีเห็นไหมในน้ำมันก็จะมีขิงมีอะไรด้วย นะครับ นี่ลงไปนุ่มๆแบบนี้เลย นะครับไฟไม่ต้องแรงมากนะฮะแล้วก็ไม่ต้องเบาเกินนะครับ อันนี้แรงนิดนึงนะเบาหน่อย นะฮะ อืม ปลาจะเป็น ตัวเดียวนะฮะที่ไม่ต้องไปน็อกน้ำเย็นนะครับ ก็สุกก็ใช้ได้เลย พยายามขยับเขาให้น้อยที่สุดนะฮะถ้าออกขึ้นจากนี่ได้แล้วก็ใส่ถุงได้เลยก็จะหรือจัดจานได้เลยก็ยิ่งดีนะครับ เป็นไงครับ นี่ในส่วนกุ้งกับหมึกของเราก็ เสร็จเรียบร้อย อ่ะปลาอีกอึดใจเดียวก็สุกแล้วฮะ นี่เป็นยังไงกันบ้างครับ โอเคครับผม เตรียมทำโจ๊กกันต่อไป ครับ อันนี้เป็นการกวนโจ๊กนะฮะ กวนจากข้าวเป็นเม็ดเลยนะฮะ กวน กวนแบบให้ได้เนื้อเนียนๆเลยนะครับ อ่า วันนี้เราทำไม่ธรรมดาอยู่แล้ว เราทำโจ๊กทะเลครับ นี่มีกุ้ง มีหมึก อ่า อย่างในคลิปที่เรานำเสนอไปแล้วการลวกเทคนิค การลวกอาหารแต่ละอย่างก็ต่างกันนะครับ ไม่ใช่จะหยิบโยนโยนใส่ลงไปไม่ได้นะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ เมื่อเช้าที่ได้ทำไปให้ดูแล้วนะฮะ ในคลิปวิดีโอนะครับ ก็จะได้ถ้วยนี้มา นี่นะครับ โจ๊กรวมทะเลนะครับ มาเป็นยังไงกันบ้าง นี่คือขนาดของจริงนะฮะ ที่ ที่ให้ลูกค้าก็จะประมาณนี้ เรามาชิมกันดีกว่า ชิมอะไรดี ปลาดีกว่านะฮะ นี่ สีขาวนิดนึงนะครับ ปลาเต็มชิ้นไม่ได้ มันช้อนมันล้นนะ เอา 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 นี่แหละ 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 อ๋อ ไม่งั้นจะรู้ได้ยังไงนะฮะ ว่าชิ้นใหญ่ขนาดนี้นะครับ เอ้า เป็นปลากระพงนะฮะเนี่ย อืม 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 ยอดเลยฮะ ยอดเลย ยอดเลย อืม ต่อไป เดี๋ยวจะให้ดูขนาดกุ้ง กุ้งของเราเนี่ย เอ่อ เขาบอกว่าจะใหญ่กว่าช้อนนะ <laughs> เอ้า มาทรมานกันอีกช็อตหนึ่ง อืม ต้องกินกุ้งสิ อืม นี่ครับกุ้ง ไอ้เหี้ยอ๋อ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  อืม วิธีการลวกกุ้ง ผมได้บอกไปในคลิปที่แล้ว ว่าจะลวกยังไงให้มันเด้งสุกกำลังดีนะฮะ อืม โอเค ก็ไม่มีอะไร นอกนั้นก็ปกติธรรมดา ครับ ก็อาหารอย่างที่ผมเคยพูดไปเสมอว่าไม่มีถูกไม่มีผิด อยู่ที่ว่ามันเข้ากันได้หรือเปล่านะครับ อ่ะ ลองทำดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่